สอง
อ้าวพนมมือ คนที่เกษียณไม่ยอมมาเนาะอีกคนหนึ่งปลัดนี่เดือนทำงานไม่ถึงเดือนแล้วนะเกษียณละ ผอ.ไปไหนบอกว่าฉันไม่ได้ของท่านหรอก
ครับโอเคครับ
ผมไม่เป็นไรไปถ่ายที่ห้องทำงาน
ครับก็ขออนุโมทนาสาธุ
พนม ท่านดรมาขอบคุณมาก ท่านดรสวัสดีครับ อาจารย์แม่ไม่มาเนาะโอ้ยได้100,000ก็เพราะท่านดรนี่ละ อาจารย์แม่ไม่มาด้วยถ้าอาจารย์แม่มาได้ครบแสนแน่
ครบแสนเลยเนี่ย
กันทุกคนสาธุแรงๆอีกครั้งหนึ่ง หลวงตาไม่ใช่พระนักเทศน์เด้อหลวงตาเป็นพระธุดงค์ ออกพรรษาและกาจาริกธุดงค์ทุกปีไม่ค่อยอยู่บ้านบวชมาแล้วก็ออกธุดงค์ประจำทุกปี ออกพรรษาและกาจาริกธุดงค์บวชมานานไหม ยังเป็นผู้ใหม่อยู่ยังสดสดร้อนร้อนอยู่เพิ่งได้13 พรรษาพรรษาที่14ก็ย่างเข้านี้แหละ อายุมากเท่าไหร่ตอนนี้75แล้ว76ย่างเข้านี้แหละยังหนุ่มอยู่ยังอ้อๆอยู่ แต่ว่าไม่ชอบอยู่บ้านออกพรรษาแล้วก็จาริกธุดงค์ทุกปีไปธุดงค์ได้อะไรบ้างไหมถ้าเป็นวัตถุเขาของเงินทองก็ตามไม่ได้ได้ในสิ่งที่ไม่มีตัวตนคือหยิบยกขึ้นมาไม่ได้คือบุญบารมีที่มันเกิดขึ้นในการประพฤติการปฏิบัติทางกายทางวาจาทางใจอันนี้หลวงตาคือว่า 100% เกิดขึ้นแน่นอน ก่อนจะออกธุดงค์นุ่งสบงทรงจีวรออกผ้าสังฆาฏิ แล้วฉันภัตตาหารเสร็จแล้วอย่างนี้แหละ ไปกราบพระพุทธรูป3 หนตั้งนะโม3จบกล่าวคำสมาทานอธิษฐานธุดงควัตรคือข้อวัดปฏิบัติให้แก่ตัวเองมีอะไรบ้างข้อวัดของหลวงตา 1รองเท้าไม่ใส่2ปัจจัยไม่รับคือไม่เอาเงิน3ยามานั่งไม่นั่งคือไม่ขี่รถ4สันอาสนะเดียวคือสันหนเดียวสันเช้าแล้วก็จบเหมือนนี่แหละ5นอนไม่มีกฎไม่มีมุ้งไม่มีเต็นท์ไม่มีผ้าห่มไม่มีหมอน6ความไตรจีวรคือบริขาร8อย่างนี้ ถ้าข้าพเจ้ารักษาสัจจะอันนี้ไม่ได้ขอให้มันเป็นไป1ขอให้รถชนเดินตามถนน2ขอให้เสือกัดถ้าไปอยู่ในป่าในภูในเขา3ขอให้หมากัดจะเป็นหมาบ้านก็ดีหมาป่าก็ดี4ขอให้งูกัดจะเป็นงูจงอางงูอะไรก็แล้วแต่5ขอให้ตะขาบกัดถ้ารักษาไม่ได้ ถ้าข้าพเจ้ารักษาสัจจะนี้ไม่ได้ขอให้บุญกุศลที่ข้าพเจ้าตั้งใจประพฤติปฏิบัติด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้ามีอะไรบ้างหลวงตาปรารถนา หนึ่งทานบารมีสองศีลบารมีสามเนกขัมมบารมีสี่ปัญญาบารมีห้าวิริยะบารมีหกขันติบารมีเจ็ดสัจจะบารมีแปดอธิฐานบารมีเก้าเมตตาบารมี10อุเบกขาบารมี10ประการนี้จงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าถ้าหลวงตารักษาไว้ได้บุญกุศลนี้10ประการนี้เกิดขึ้น 100% ถ้าหลวงตาไม่มีความเพียรไม่มีความอดทนไม่มีสัจจะบารมีหลวงตาคิดว่าเดินไม่ถึงบ้านเสาเล้าหรอก ปีนี้เดินยาวมากที่สุด ระยะเวลา181วัน ระยะทาง 3,000 กว่ากิโล เริ่มต้นจากอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาเดินขึ้นมานครศรีธรรมราชสุราษฎร์ธานี ชุมพรประจวบคีรีขันธ์เพชรบุรีราชบุรีกาญจนบุรีสุพรรณบุรีนครสวรรค์ อุทัยธานีกำแพงเพชรจังหวัดตราดขึ้นไปถึงแม่ฮ่องสอนไปเชียงใหม่เชียงรายมาถึงอำเภอแม่สายเหนือสุดของประเทศไทยแล้วก็เดินย้อนกลับมาที่พะเยาและน่านอุตรดิตถ์พิษณุโลกเอาไปหนองบัวไปเมืองเลย สิ่งที่ได้มาพี่ญาติโยมนำมาถวายวันนี้สำหรับปัจจัยหลวงตาก็จะเอาไปพิจารณาไปซื้อเครื่องมือการแพทย์ผ่าตัดทางเดินปัสสาวะของผู้ป่วยโรคนิ่วโรคไตเพราะท่านขอมาทางโรงพยาบาลสกลนครของเรามูลค่ามากไหม 3,500,000 บาทเนาะ แล้วก็อีกประการหนึ่งก็คือโรงเรียนพลสวรรค์ราชพัฒนาท่านขอ
เห็นพี่เนนไปด้วย
อาคารอเนกประสงค์คือโดม
ให้เห็นพี่เนน
หลังหนึ่งมูลค่ามากไหม8,200,000 บาทแต่หลวงตาไม่มีเงินหลวงตาบอกว่าถ้ามันเกิดขึ้นหลวงตาก็จะให้ถ้ามันไม่เกิดขึ้นหลวงตาก็ไม่รู้ว่าจะเอาที่ไหนมาให้ก็บอกท่านว่าให้รอหลวงตาไปธุดงค์มาก่อน ถ้ามันเกิดขึ้นหลวงตาก็จะให้ไปธุดงค์แล้วก็บอกบุญญาติโยม แต่ละวันเดินผ่านหลายหมู่บ้านหลายตำบลหลายอำเภอหลายจังหวัดภายในประเทศไทย แต่มาถึงมาแล้วก็ยังไม่พอช่วงนี้ก็เลยถือโอกาสมาบอกบุญญาติโยมบ้านใกล้เคียงสกลนครนครพนมของจังหวัดนี้เพราะว่าไปนอนค้างคืนไม่ได้เราก็ถือโอกาสมาฉันเช้า เขามาบอกบุญญาติโยมแต่ละวันไม่ค่อยได้อยู่บ้านเจ็บป่วยเราก็พยายามฝืนแล้วก็พยายามทำความเพียรทำความอดทนไปช่วยบอกบุญญาติโยมให้รู้จักการทำบุญทานรักษาศีลภาวนาละความชั่วทำความดีรู้จักอนุเคราะห์ซึ่งกันและกันอันนี้หลวงตาไปทุกวันก็พูดแต่เรื่องนี้ เป็นการประกาศศาสนาไปในตัวบางคนไม่เคยให้ทานแต่ รู้ว่าหลวงตามาท่านก็มาทำบุญน้ำขวดหนึ่งก็ยังดีก็ขออนุโมทนาบุญทุกท่านทุกคนเด้อหลวงตารักษาสัจจะนี้ไว้ได้ที่หลวงตากล่าวมานี้ บุญกุศลก็จะเกิดขึ้นก็จะได้เอามาแจกญาติแจกโยมคนเล็กๆน้อยๆ ต่อไปแล้วก็จะให้ญาติโยมนำอันนี้มาถวาย ไปภาวนาแล้วก็จะให้พรเอาผ้าอันนี้ครอบหัวผ้าอันนี้ครอบหัวเพื่ออะไรบางคนก็สงสัยอยู่ หลวงตาจะพูดให้ฟัง ให้เข้าใจด้วย ตอนแรกไปธุดงค์รูปเดียวญาติโยมยังไม่รู้จักเยอะไม่รู้จักเยอะ หลวงตานั่นเอานำสิ่งของมาถวายหลวงตาก็จะนั่งให้พรแต่ทีนี้ญาติโยมเยอะไม่รู้จะทำอย่างไรถึงจะญาติโยมมีส่วนร่วมในบุญกุศลที่มันเกิดขึ้นในการประพฤติในการปฏิบัติทางกายทางวาจาของเราทางใจของเรา ก็เลยนั่งคิดอยู่หลายครั้งหลายหนเหมือนกันนึกได้ว่าเราอธิษฐานจิตใส่ผ้าอันนี้ซะ ก็เลยกล่าวขึ้นว่า หลวงตาขออนุโมทนาเอาส่วนแห่งบุญเอาส่วนแห่งธรรมที่อาตมาได้ตั้งใจประพฤติปฏิบัติด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดี หากไม่ว่าบุญกุศลอันใดเกิดขึ้นในการประพฤติในการปฏิบัตินี้ขอญาติโยมจะมีส่วนร่วมในบุญกุศลอันนี้หากไม่ว่าท่านมีทุกข์มีโศกมีโรคมีภัยขออำนาจบุญกุศลอันนี้จงไปทำลายสิ่งเหล่านั้นให้ทุเลาเบาบางลงหายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัยนำพาชีวิตของท่านไปสู่ความเจริญงอกงามในศีลในธรรมในหน้าที่การงานยิ่งยิ่งขึ้นไปโดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนด้วยเถิด เอาผ้านี้เคาะหัวแสดงว่าให้พรให้ทุกคนน้อมจิตน้อมใจน้อมเอารับเอาเด้อบุญกุศล
ฝั่งเดียวนะคะเข้าฝั่งนี้แล้วออกฝั่งซ้ายมือนะคะ
เป็นแถวนะครับเด้อให้มาแถวเดียวนะครับเด้อแถวฝั่งนี้ครับเนาะ
เข้าขวาออกซ้ายเลยค่ะ
ครับ ก็เดี๋ยวเข้าคิวแล้วก็เดินทางเดียว